หัวไหล่แตกลงมายันท้องยันมายันตักฐานท่าน จนอาตมาภาพเอาไม้ค้ำไว้เอาไม้ค้ำหลังท่านใส่ผนังไว้มือทำการบูรณะโดยการ มากระเทาะปูนที่ชำรุดออก เพื่อจะขึ้นปูนใหม่ ระหว่างที่ทำการกระเทาะเนี่ย ปรากฏว่าปูนหรืออิฐมันเก่า ที่ถูกแช่น้ำมานานเขาพังลงไป พอพังลงไปช่างที่บูรณะก็มาบอก อาตมาภาพว่า อิฐ ที่ก่อใต้องค์พระมันพังลงไปหลวงพ่อ แต่ว่าเมื่อมองเข้าไปแล้วมันน่าจะมีวัตถุมงคลอยู่ใต้นั้น เพราะเห็นบาทหลายลูก บาทพระหลายลูก ตั้งอยู่ใต้นั้นซ้อนๆกันอยู่ให้หลวงพ่อไปดูหน่อย อาตมาภาพก็มาดูก็เห็นมีหลวงปู่ทวดมีพระยอดธงมี พระ เหสวนมีพระท่ากระดาน ก็ให้โยมเก็บ ขึ้นไปไว้ที่บน พิพิธภัณฑ์ อยู่ต่อมาก็ได้ทำการเอาหลวงพ่อไปพึ่งลมพึ่งแดดไว้กันเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อท่านชื้อ ฉ่ำน้ำแล้วก็ถูกไอ้น้ำก็พอพึ่งแห้งแล้วก็ได้เอามาให้โยมเช่าบูชากัน เข้าบูชาใหม่ๆก็ไม่มีคนสนใจ นึกว่าเอาของมา ทำเทียมเลียนแบบหรือลอกเลียนอะไรแบบนี้ก็มีคนสนใจอยู่ต่อมาพอรู้ที่มาที่ไปก็พากันมาเช่ากันใหญ่ จนทางวัดก็ได้เงินไปหลายล้านเหมือนกัน ที่สุดก็ได้เงินมาทาสีมาปรับปรุงอุโบสถให้หลวงพ่อใหม่ ตลอดทั้งได้ปิดทองให้หลวงพ่อใหม่หมด ก็ดีก็ ตั้งแต่นั้นมาก็ พระเหล่านี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาจากไกลๆมาเช่า กันทั่วประเทศนะจากตรังจากปัตตานีจากยะลาจากจันทบุรีมาทั้งเหนือทั้งใต้มาหมดนะ ตลอดทั้งนักเล่นองค์พระประธานออกมานะตอนนี้ก็ยังพอเหลืออยู่บ้างเล็กๆน้อยๆไม่มาก นะเพราะได้ทำการให้โยมไปบูชากัน ไปหลายปีแล้วเหมือนกันนะ ปี2 ปีไปแล้วนะ
ประสบการณ์ไงว่า
ฮะ
ประสบการณ์
ประสบการณ์ก็ ใครๆได้ไปก็แคล้วคลาดนะ หลวงปู่ทวดเนี่ยส่วนมากจะดีเรื่องแคล้วคลาดหมดเลยไม่เป็นอุปสรรคไม่รุนแรง ก็ถือว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยแคล้วคลาดดีมาก ส่วนพระเจ้าธงก็ดีเรื่อง อยู่ยงคงกระพัน ลูกศิษย์ลูกหาเอาไป คุ้มครองตัวลงไปภาคใต้ ก็ ผ่านอุปสรรคกันได้ทุกคนนะ กลุ่มที่เอาไปนี้ก็ไม่มีใครโดนอะไร ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นเลย นะ ส่วนนอกพระอื่นๆก็มี
พระสมเด็จนะว่า
พระสมเด็จก็เป็นพระเพดานโบสถ์ซะเป็นส่วนมาก ได้จากบนเพดาน ซะเป็นส่วนมากก็เป็นพระที่ เห็นญาติโยมเขาบอกว่าเป็นพระรองพิมพ์ ก็เป็นร้อยกว่าปี
ตอนฐานพระที่เจอนี่ประมาณปีไหนว่า
อุโบสถก็ปี41 2541ก็ได้ออกมาเยอะฮะหลายบาทเป็นบาทพระ
บาทใหญ่ๆว่า
บาทพระ ได้พระ หลวงพ่อเกียร์บ้างได้พระสมเด็จบ้าง